ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงเนาะครับเนาะ พาม่วนและก็มหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับเนาะ เอา ขอมาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กัน เอามื้อนี้มาเบิ่งสถานที่นะครับเนาะ เอา ครับผม เบิ่งสถานที่ องค์ปู่ สร้างองค์ปู่พญานาคนะครับเด้อ เอา มาเบิ่งความคืบหน้าไปนำกัน ไปแบบด่วนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็หอระฆัง ครับผมเนาะ นะครับเนาะ หอระฆังก็ขึ้นนั่งนั่งนั่งด้านเรียบร้อยเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นนั่นเอฟซีทุกผู้ทุกคนเบิ่งซอยกัน เพราะว่าถ้าลางเทื่อเพิ่นก็ได้นำจังซี่ล่ะ ค่ะ บางเทื่อบางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็อาจสิดลบันดาลให้เฮาเห็นเนาะ สองตัวสามตัวก็ว่ากันไป
ครับผมเนาะ
จักหน่อยจังสิพาไปส่องอันปูน
เบิ่ง
สังกัจจายน์
บรรยากาศไปนำกันครับผม
บางหลักเที่ยวคือแม่ครูนี่แหละ
ยังว่าเลขอยู่แอวแล้วค่ะ
เออ แอว ผู้ใดก็ว่าเลขอยู่แอวผู้
โทรมาหามื้อเช้า
มันเพิ่นบ่มีแอว แม่ครูว่า
<laughs>
เออ พระสังกัจจายน์เพิ่นบ่มีแอว
ครับผม
เห็นอยู่แอว 75 บ่ เพิ่นว่าอยู่หม่อง
แต่ว่าอันมหาเฮงเพิ่นน่ะวงกลมไว้ เห็นเลขคือมหาเฮงทายหมู่บ้านนี่
ครับ
เห็นเป็นเลข 2 เอามื้อนี้ก็เป็นแต่เห็นคักแต่มื้อ
หืม ห่วย
เกี่ยงเลยเนาะ คือเกี่ยงเลย
เฮ้ย
เอาซองซองบาด เอาแม่ครูพามาซองเลยเด้อ หาซองให้เพิ่น
หาเบิ่งแอวเด้อ แอวอยู่ไส แอวข้างขวาว่าซั่น เพิ่นว่าอยู่ข้างขวา
ข้างขวา ข้างขวา ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาถ่ายทำ ขออนุญาตปู่ ปู่สังกัจจายน์นี่ล่ะ ลูกหลานสิซอยกัน
เด้อปู่เอ้ย
นั่นล่ะ
เอา ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดพี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่ง
มาแม่ครูเห็นแล้วบาดมา
นั่น นั่น
มาเบิ่ง มาเบิ่ง อ่ะ
เอาให้เต็มตาเลยพี่น้อง
มาหาเฮงเนี่ยมัน 94 บ่เนี่ย เอา
มีแต่ศูนย์
นี่ค่ะ นี่ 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 นี่
แม่ครูสี่แล้วครับ
94 หรือ 74 ค่ะเนี่ย เอาเบิ่งเด้อนี่เด้อ
มันหม่องนี่บ่ หม่องเพิ่นว่า
นี่ นี่ 94 หรือ 74 เนี่ย นี่แหละ นี่แหละค่ะ เห็นบ่เบิ่ง เห็นบ่หมู่หัน หมู่บ้านคือบ่เห็น
แคปหน้าจอได้ครับเด้อ
นั่นน่ะ เห็นคือกันบ่ เอาส่องให้เพิ่นเบิ่ง ไม่ 94 ก็ 74
ไม่ 94 ก็ 74 นะครับ แม่ครูว่านะครับ
ผู้บางคนก็เห็นบ่
เห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นชี้ใส่ฮู้จักบ่
เลข
เห็นบ่
เลขเด้อ ผู้ใดก็ได้
ชี้ยังคะ คือว่าแดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งอยู่เนาะพี่น้องเอฟซี
แดงจึ่งครึ่งก็แดงอยู่ข้างหลังคือเก่าล่ะพี่น้อง
ด้านหลังคือเก่านะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อันเก่าเพิ่นก็ 945 ครับเนาะ
ตัวเดิมเท่าไหร่นะมา
945
945 ตัวเดิม แต่ว่างวดนี้บ่ยอมปาก แต่ว่าแดงอยู่
ความฝันคือกัน
บ่ทันได้เว้า ปู่บ่ทันจะเฉลยเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับงวดนี้นะ
เอาซองไปซะก่อน
แต่ก็แดงคือเก่าว่าซั่นเด้ นะครับเนาะ
ดูดีๆ ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
อยู่ซื่อใดล่ะนี่บอกแม่ครูเห็นอยู่
แม่น แม่น เป็นตัวนี้เนาะ เป็นขีดไปเรื่อยนะ เป็น
อ๋อ อันนี้เห็นเป็นตัวใดเนาะ นี่เบิ่งในกล้องนี่ครับ
เบิ่งในกล่องคือกัน
พิจารณาดูค่ะ
นี่แม่เห็นบ่นี่
มันไหนล่ะ
นี่แม่เบิ่งในกล้องนี่แม่
กล้องมันมีสองกล้องนะ
บนกล้องคุณตัวนั้น ห้าอะไร แม่นบ่ เนี่ยแม่นบ่นี่ นี่ เออ 9 9 94 คักๆ เนี่ย แม่น แม่น 94 มันเป็นเสียงๆ จังซี่แม่
สีแดงกับฟังนี้
เพราะว่าบุญเฮามันบ่คือกัน
มันเป็นเสียงๆ หันเบิ่งในกล่องสิเห็นชัดเลข 9 แม่นบ่
ครับ
นี่แหละ 94 แม่ครูเห็น 94 นั่นนะ เห็นอยู่ในนั้นนั่นบ่
แม่ครูเพิ่น แม่ครูหอมหวนเพิ่นว่าเพิ่นเห็น 94 นะครับ
แต่ว่า
เด้อ
คักคัก เก้า
เห็นเป็นเลขหยัง
นั่น เป็นเลข นั่น นั่นล่ะ นั่นล่ะ มองหันล่ะ
มองเจ้าซี่
นั่นล่ะที่เห็น
พิจารณาดูค่ะ
เอานาคน้อยเห็นตัวใดครับ
แม่นาคน้อยเห็นเป็นเลข
มื้อนี้มา
นาคน้อยบอกได้แต่ว่าซื้อบ่ได้นะครับเด้อ ผู้บ่ซื้อ
ส่องกันชัดๆ ค่ะ ชัดๆ
บอกหมู่ได้อยู่ เห็นแล้วบอกโลด
ได้เห็นเป็นตัวใดค่ะ คอมเมนต์เข้ามาค่ะ
เสี่ยเอก 80 สี่ดูเสี่ยเอก
80 เนาะ
เห็นบ่คือกันนี่แม่นบ่ มันแล้วแต่บุญไผบุญมันเด้ของหมู่นี่
ดูไปทีละจุด
ใส่ซองเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งคักๆ
กูก็ไว้ข้างหลังนี่นะ แดงจึ่งครึ่ง
806
นี่นั่นหก
คือเป็นหินศิลาแลงนะคะพี่น้องเด้อ
ศิลาแลง
แต่ว่า
คนเบิ่งในคลิปมหาเฮงอะ
ปู่เพิ่นก็เลย
นี่เด้อนี่
เฮ็ดเป็นรูปไปเลย
อืม
เห็นเป็น 7 กับ 3 เนี่ย
เป็น 7 3 7
อันนี้ 7 อันนี้ 3
เพิ่นว่าให้มาส่องเบิ่งให้เบิ่งใหม่อีกเด้ ว่าซั่นว่า
ครับผม
คือกัน แต่ว่าที่แน่ๆ แม่ครูเห็นหม่องนี้เกียบนี่เห็นบ่ 94 นี่คักๆ นี่อันนี้คือเลข 9 เด้อเกียบ อันนี้คือเลข 9 อันนี้คือเลข 4 เห็นบ่ นั่นน่ะเบิ่งเด้อ แต่มันอยู่ทางเฉียงลงจังซี่นะ
ตาปูนะครับ เป็นแม่น คือ 7 คือ 9
พิจารณาดูค่ะ แถวนี้ค่ะ
นี่แหละ นั่นแหละ
เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์เข้ามาค่ะ ตรงแอดมินซีเนาะค่ะเนาะ ลองดูค่ะ
อยู่แขนข้างขวาปู
ด้านขวา
แขนข้างขวา
ด้านขวาค่ะพี่น้องเอฟซี จุดนี้
อยู่เหง้าไหล่เพิ่นน่ะ เขาเอิ้นเหง้าไหล่
คอมเมนต์เข้ามาให้นะครับเด้อ
นั่นแหละ มองหันละ มองสิ
เห็นไหม มหาเฮงเห็นเป็นตัวไหน
สายตาเฮามันบ่คือกัน
ชัดไหม แคปภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บางคนก็โชคดีเพิ่นก็ได้ มื้อนั้นเพิ่นก็ยังว่าเสียงมันมาถ่วงอยู่เด้ อยู่พระสังกัจจายน์ว่า 9 57 นะจ๊ะ 570 แต่ว่าเพิ่นได้ไปเบิ่งอยู่ มีคนตาเข้ามาอยู่ ว่าเสียงมันถ่วงอยู่ว่าซั่น ครับ นี่แหละ แต่ว่าเบิ่งนำกัน พิจารณาไปนำกัน
หน้ามือผู้มีบุญมองใส่ก็ถูกค่ะ จะเห็น
สีแดง
แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอมั่งมันสิเป็นตัวใด
เนาะ
มันคุณอาจจะเห็นเป็นแดงครึ่งๆ คือบัว โอ้
ไหลด้านขวา
ที่ว่าสิยกขึ้นก็คือยกโป่งนี่นะคะพี่น้องเอฟซี
แม่นค่ะ น้ำหนักประมาณจักสิว่าเท่าใด พรณนาบ่ได้ ผู้ลางคนว่าเห็นอยู่แอว แอวเพิ่นบ่มี
เพิ่นได้ทำพิธียกทีหนึ่งแล้วบ่แม่ครูนี่
ยกแล้วค่ะ ยกเทื่อหนึ่งแล้วยกบ่ขึ้น
แต่ว่ายกบ่สำเร็จ
รถเพิ่นก็หักพัง
โอ้ แมคโครหักเลยบ่ครับ
แมคโครหักเลย
โอ้ เป็นนาสิ่งที่อัศจรรย์ดีนะครับเด้อ
หลายปีแล้ว แต่ปู่เว้ามานี่หลายปีแล้วเพิ่นเอาบ่ขึ้นบ่ได้ รถเพิ่นจนหักจนพัง เพิ่นเลยว่าลองเบิ่งดูปู่ว่า หาบารมี หาถึงเวลาเพิ่นเนาะ หามีบุญบารมี ลูกหลานได้ซอยกันเอาขึ้นก็บ่แน่ งวดนี้
เอาด้านหลัง ไปส่องดูสิ โอ้ แดงอีหลี โอ้ ด้านหลังแดงจริงๆ เนี่ย โอ้
สีคนละสี
สีคนละสีจริงๆ
เอาแดงเลยบัดนี้
แอดมินเพิ่งจะมาถึงด้านหลัง
โอ้
ปู่ตาว่าแดงจึ่งขึ่งว่าซั่นนะ
จึ่งขึ่งอีหลี
โอ้ แดงไหมพี่น้อง
ส่องไปส่องมาเลยแดงเนาะ
เออ
เอามื้อวานมาเบิ่งคือบ่แดง
เนาะ เพิ่งออกมาด้านนี้นะ
ว่าไม่เพิ่น
แต่จริงๆ ก็แดงอยู่เนาะ แต่ว่าแอดมินไม่เห็น ไม่เห็นแดงจึ่ง
แดง แดงด้านหลังบาน
เออ
นี่ด้านหลังเด้อนี่เด้อ
นี่เด้ ซองตัวนี้มันนี่คือเลข 8
แดงอยู่ละด้านหลังเนี่ย
8 นี่ 3 เนี่ยนี่ บ่ใช่นั่นคือนี่ 0 038
นั่นเห็นบ่ เป็น 80
เอาเบิ่งบ่เนี่ย เบิ่งตัวนี้เขียนว่าเห็นบ่ นี่
อันนี้ตัว 3 มัน
คือ 35 บ่ เอามึงดู
มื้อวานนี่ส่องกับมหาเฮงอยู่ เห็นเลข 3 อยู่นี่เนาะ
ครับผม มี
ว่าเป็น 35 กับ 37 ล่ะ มหาเฮงก็ว่า
เลข 5 กับเลข 3 นี่น้องหนึ่ง
นี่ล่ะเบิ่งด้านหลัง
ครับผม
อันนี้คือเบิ่งด้านหลัง
ด้านหลังก็เป็นสีแดงอีหลีค่ะพี่น้องเอฟซี
แดงจึ่งขึ่งเลยครับนี่
ระหว่างสี
แดงอีหลีระหว่างสี อันทายระหว่างสีให้เพิ่นเบิ่งนำ นั่นล่ะ
พ่อปู่ส่งว่าแดงจึ่งขึ่งเลย แม่นอีหลีครับ
ระหว่างสี
โอ้
พญานาคอีก ใครของพญานาค
ว่านี่ปู่ก็ว่าเป็ด
พญานาค
ยังก็เป็ดผูกคอตาย ไปเบิ่งอยู่เป็ดมีเสือกอีหลีพี่น้องเอ้ย
เอา มันตีมัน 820 จะออกต่าง
ใช่ไหม
เด้อ
202
เป็ดผูกคอตาย ปู่ว่าไปเบิ่งอยู่เป็ดเนาะ มีเชือก มีเชือกผูกอยู่คอเป็ดอีหลี โอ้ อันนี้เพิ่นก็ว่าด้านหลังแดงจึ่งขึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
17
พิจารณาเบิ่งเด้อ
17 จะออกต่างประเทศ
ฮะ
โอ้ สร้างฝันมาสิครับ
ฝันว่าไง
เพิ่นฝันว่าไงล่ะครับ
ปู่บ่ทันได้บอกสู่ฟัง ปู่เป็นในๆ อยู่ว่าสร้างเฮ็ดอันนี้สิได้เป็นผู้เอาขึ้น
โอ้
เออ
ครับ
ก็คือสร้างที่สร้างหอระฆัง
คืนนี้ว่าฝันว่าขนคิ้วลุก
เพิ่นฝันอีกแล้ว
เพิ่นฝันอีกแล้ว
ฝันว่าปู่ไปหาเรา
เด้อ
เป็นจังได๋ เพิ่นเป็นเพิ่นงาม
ปู่เพิ่นไปหาอยู่เฮียนนะครับ ไปหาสร้างนะครับ ผู้ที่สิเอาพระ ผู้ที่เอาพระสังกัจจายน์ขึ้นนี่คือเป็นสร้างแม่นบ่ครับ ที่ในความฝันเพิ่น โอ้ นะครับเนาะ
จัดไปเลยค่ะ อายุแม่ครู 49 50 นี่แหละค่ะ 49 50 นี่ได้แม่ครูที่เข้า 50 ปี อายุแม่ครู 49 สิเข้า 50
โอ้ อายุแม่ครู 49
แม่นค่ะ เรียนรักเก้า หัวหน้าเก้ากับห้าล่ะ
ครับ
50 กับ 9 94 95 เนี่ย
93 ยังมหาเฮงมาซองดู 93 อะไรเนี่ย
มันคือเบิ่งเป็น 3
3 มันเนาะ คือ 3 บ่
แม่น 3 3
3
ตัวนี้มันคือ 8 แต่อันที่เห็นอ้ายแล้วตายหมู่บ้านมันเบิ่งน่ะ อยู่หม่องมันหน้าผากน่ะ คือจัง 20 นี่ล่ะ
อ้าว ทวนให้ใหม่หน่อยสิครับ เพิ่นบอกว่า สิอัญเชิญขึ้นได้นี่ก็คือต้องแต่งขันห้า
แต่งขันห้า
แล้วก็อะไรอีกไหม
ย่างรอบสามรอบ
ครับผม
ค่ะ
แต่งขันห้าแล้วก็ย่างรอบไปสามรอบ
แม่นค่ะ
ไม่ ไม่ รอบอุโบสถนะ
บ่รอบ
รอบองค์
รอบองค์พระสังกัจจายน์
อ๋อ รอบองค์พระสังกัจจายน์สามรอบ
ครับผม
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ ปู่กินน้ำมะพร้าว จับอันกระโปงพร้าวว่า คือเป็นหลอนๆ คือมันหัวล้าน
นะครับ
คือบ่มีผมมา คือเป็นหลอนๆ แต่คือบ่ศูนย์บ่
ก็คือสิยกขึ้นได้ก็ต้องแต่งขันห้าซะก่อน แล้วก็เดิน
แล้วก็
รอบองค์
จุดเทียน จุดเทียนห้า
เทียน ห้า จุดเทียนก่อน
จ้า จุดเทียนห้าเลย ห้าดอก
จุดเทียนก่อน
ห้าเล่มนะ
ห้าเล่ม
จุดเทียนห้าเล่ม เทียนแล้วก็
ใช่
ธูปอีก 70
แต่ธูปนี่แปลกค่ะท่านผู้ชม
ธูป 70
ธูปนี่ 70
อ๋อ ธูป 70
70 ดอก
70 ดอกนะครับ
แม่น
ธูป 70 ดอก
พิจารณาเบิ่ง จั่งสิสามารถยกองค์เพิ่นขึ้นได้ ปริศนาปู่ตา
โอ้ย ให้กลมคักตัวนี้ นี่กลมบ่ซั่น
เห็นบ่ เห็นบ่
กลมบ่ล่ะนี่
มี
แม่เจ้าวัน
ไม่ได้
ปู่ว่าอะไรก่อน
ปู่ว่า โอ้
หัวละลันนั่น เห็นกลม ศูนย์มันเกิ่งอยู่นี่ เห็นบ่นี่
เห็นบ่
เอ้ย ศูนย์มาแท้งาน
เอา จังว่าปู่ว่า ปู่ลูบกระโปงพร้าวว่านี่
เออ
ใต้กระโปงพร้าว เอ้า คือเป็นหลอนๆ มันเลยเขียนศูนย์ไว้แดงๆ ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ มาพากันเทียบว่าเอาศูนย์มาแต่ไสเอง
ลองนับ
เออ
อันอยู่ในกลมๆ ไหม
มีจัก เออ
19 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
19
เข้าวัดหมดตัวนี้
จอมแล้วอยู่จอมมาเลย
โอ้
จอม
190 จัดไปเลยค่ะ
อ้าว
อีหยังกลมๆ
เออ กระโปงมะพร้าว
กินน้ำมะพร้าว
คือคนหัวล้านนะ
ครับผม
กลมๆ ยังเป็นกลมๆ
เพราะได้เขียนไว้ศูนย์นั่นเด้
19 นะครับ
เมืองเกิ่ง เมืองเกิ่งเลยบาดพี่น้องเอ้ย เป็นปริศนา
เก้า ทางหน้าที่เห็น เห็น 94 94
19 นะครับ
น่ะเห็นบ่ แปลกนี่ แปลกนี่เห็นบ่ เฮ็ดบ่คือหมู่นี่เห็นบ่นี่ กลมๆ อีหลีคือเพิ่นว่า
เพราะว่าเราลูบกับก้นแบบกระโปงพร้าวเนาะ กินน้ำพร้าวแล้ว เอ้า คือเป็นหลอนๆ เนาะ ไปฟังคลิปแรกเลยค่ะ ของต่องวดเลย
โอ้ บ่ได้แท้พี่น้องเอ้ย ปริศนาอยู่หั่น อยู่ใน
ปริศนา
จอม
จอม
เพิ่นเนาะ 19 จุดนะครับเนาะ
แต่งไอ้แต่งขันห้า แต่งขันห้าย่างสามรอบ
ครับผม
ขันห้าสามรอบ
ย่างรอบ
เออ
ตรงนี้หรือว่าล้อมโบสถ์นะครู
เพิ่นว่าอ้อมนี่แค่นี้
อ๋อ อ้อมพระสังกัจจายน์
อ๋อ
ชัดเจน
สามรอบ มาขอบุญบารมีนำ
ครับผม
สามรอบ
แต่เราย้ำได้ว่าอย่าลืมพระสังกัจจายน์เด้อ ระหว่างที่ อย่าลืมนะคะ พระสังกัจจายน์ตีเป็นตัวไหน
แม่ครูเบิ่งอันนี้ให้ครับ เป็นตัวใดเนาะ
เบิ่งให้นี่นะ เออ เบิ่งให้ก็เห็นเลข 3
เลข 3 คือเก่า
ส่วนมากมีแต่สามเนาะ ว่านี่ก็เห็นสามครับผม
เลข 3 นี่ เป็นเลข 3 นี่ล่ะ คือมาเฮงเห็นล่ะ 53 เอ้ย อิหยังก็ 3537 นี่
ครับผม แม่น แม่นครับ ว่านี่เห็นลักษณะนั้นละ แต่มื้อนี้มาไขปริศนาอยู่หัวเพิ่นเด้อครับเด้อ หัวปู่องค์สังกัจจายน์ โอ้ย กลมอีหลี กลมอยู่เด้
เนาะ เฮาบ่สังเกตเลย ว่าคือกลมแท้
อยู่ข้างในวงกลมน่ะ 19 เนาะครับเนาะ
แม่น
19 เม็ดนะครับเนาะ
9 เม็ด
19
นี่นอนน่ะเขียนวงกลม
19 เมตรนะครับเนาะ โอ้
เขียนศูนย์ไว้
ครับผม ครับผม ตามนั้นนะพี่น้องเอ้ย
เป็นตาเห็นอยู่ดอก ปู่เป็นตาให้อยู่ เป็นตาได้อยู่ดอก
19 กับ 1
ดีบ่ดีมื้อใกล้สิออกกะพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะหยิบใบสองใบไปซะก่อน
ครับผม
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวยาวแฮง มื้อใกล้หาปู่เพิ่นทักอีก
เดี๋ยวบ่เนี่ยแล้วนะครับเนาะ รอเบิ่งวิเคราะห์ไปนำกัน
ท้ายสาวสุดท้ายล่ะ
วิเคราะห์ไปนำกันก่อน
แต่เก่าเพิ่นก็ว่ามันก็บ่ออกเนาะ แม่ครูก็ลองถามปู่อีก ลองเบิ่งปู่ เลขใกล้สิออกแล้วเด้ หั่นดอก อันบอกลูกบอกหลานแด่ ปู่ก็เลยว่า 79 ลาวเลยว่า
ครับผม
79 มันเต็ม มันซื้อบ่ได้ บ่หาซื้อบ่ได้ดอก มันสิออกแล้ว ไอ้วันว่า อันเปลี่ยนตัวใหม่ซะ เพราะว่าเปลี่ยนตัวใหม่ก็ 75 ลาวเลยว่าจั่งซี้นะ แม่ครูก็บ่คิดว่ามันสิออกเนาะ
ครับผม ไม่ เจ๊ โอ้ย แตกตื่นอยู่เรื่อยเว้ย
นี่คือเลข 3 ถึง นี่มีบักมันตรงกลางนี่เนาะ นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ นี่
เออ แม่น แม่น 3 มันละ
โอ้
ผู้ใดก็เห็น 3 บาดนี้ อยู่บริเวณ
ง่ายสิบ่แม่น 30 นะ เขาซื้อหนักๆ งวดแล้วหันบ่ นำก้นบ่
ลืมเด้อว่าเลขปู่เตะดาก
แม่นอยู่ หันนี่มันนี่คือเลข 3 บ่นี่
งวดก่อนก็หันมันปล่อยงวดนี้เขาเจ้าได้ อันนี้เลข 917 กับ 75 งวดก่อนเนาะ
แม่นครับ
กูว่า 917 กับ 75 79 ก็แม่น
ลองมาดู เห็นบ่พี่ เห็นเป็นตัวใด
พิจารณาเบิ่ง